ลูกหลานอยู่ในความสงบ หลวงพ่อ ออกจากวัดไปหลายวันลูกหลานเลย ไม่รู้เรื่องอะไรแต่ไม่อะไร วันนี้เป็นวันที่สิบสอง เมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า วันพรุ่งนี้เป็นวันสงสงกรานต์ เป็นวันปีใหม่ไทย หลวงพ่อได้ออก จากวัดไปทำ ศาสนกิจกิจนิมนต์ ตั้งแต่วันที่หกลูกหลาน ไปฉันอยู่ที่อุดร ไปตั้งแต่วันที่ห้าเย็น วันที่หกฉันที่อุดร วันที่เจ็ดฉันกรุงเทพวันที่แปด ฉันกรุงเทพที่เก้าที่สิบ ที่สิบเอ็ด มาฉันอยู่ที่วัดรวมธรรมเมื่อวานนี้ พอฉันจังหันเสร็จก็เข้าไปประชุมที่ศาลากลางจังหวัด มีข้าราชการทุกหน่วย ทุกหมู่เหล่า ทั้งฝ่ายพระด้วยประชุมเรื่องเกี่ยวกับเจดีย์พิพิธภัณฑ์ขององค์หลวงตา เป็นการประชุมเมื่อวานรู้สึกว่า เผ็ดร้อนดุเดือดพอสมควร แต่หลวงพ่อไม่ดุเดือด พูดตามความเป็นจริงมีอะไร รู้สึกว่า ผู้ที่ มีอารมณ์โมโหเขาหัวหัวฟัดหัวเหวี่ยงเหมือนกันนะ แต่หลวงพ่อฟังฟัง ไม่เป็นไร เพราะนานาจิตตังนานาทัศนะ ถ้าหาว่าใครก็ตาม อยากจะให้มีศรัทธาคือความเชื่อ ความเชื่อคือเชื่อตัวเอง จะให้คนอื่นเชื่อด้วยไม่ได้แต่ก็แนะนำให้คนอื่นแนะนำเป็นอย่างนี้ถ้าเขาไม่เชื่อแล้วจะทำยังไง จะไปบังคับให้เขาเชื่อก็ไม่ได้ ตัวเองเชื่อก็เชื่อเชื่อไป แต่คนอื่นไม่เชื่อ ก็จะทำยังไงได้เพราะเหตุไรเพราะศรัทธาของเขา มันเป็นสิทธิ์ของเขา พระพุทธเจ้าท่านจึงตรัสว่าดูก่อนสารีบุตร ที่เราตถาคตตรัสไปนี้เธอเชื่อไหม ยังก่อนพระเจ้าข้าเพราะข้าพระองค์ยังไม่ได้นำไปปฏิบัติ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้พวกเราได้ศึกษาอยู่แล้วเพราะนั้นเราเป็นพุทธศาสนิกชนการที่จะเชื่ออะไร ต้องมีเหตุมีผลในการเชื่อนั้นๆ ไม่ใช่ว่าเสนามคิกาเขาว่าไงก็เชื่อไปตาม อันนั้นไปมีเหตุหลักลอย ลักษณะหลักลอยไม่มีเหตุผล ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็วันนี้เป็นวันที่สิบสองนะคณะสัตยาญาติโยมลูกหลาน หลวงพ่อตามปกติที่วัดของเราหลวงพ่อก็รู้ ว่าพี่น้องประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้อง เข้ามามุดน้ำดำหัวตามประเพณี แต่หลวงพ่อก็บอกว่าหลวงพ่อมีศาสนกิจที่จำเป็น หลวงพ่อจะต้องไปตามที่ ความตามความเหมาะสม ทำไงได้แต่ที่ยังไง ถึงพวกเราท่านทั้งหลายอยู่ณสถานที่ใดก็ให้เป็นคนดี ถึงจะไม่สงกรานต์สงกรานต์ไม่สงกรานต์ก็เป็นคนดี แต่ในสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์โดยมากหลวงพ่อจะแนะนำลูกหลาน เด็กน้อยหนุ่มทั้งหลายหนุ่มสาวทั้งหลาย แต่เฒ่าแก่ก็เชอะก็เถอะนะ เออบางทีก็คึกคะนองอีกเหมือนกันนะไม่รู้ตัวเองแก่ ไม่รู้ว่าตัวเองแก่ สนุกสนุกเอาสนุกเมื่อแก่อีกต่างหากนะ แต่ตามไม่จริงแก่ขึ้นมาแล้วเราก็รู้ควรจะรู้ว่าอันไหนควรไม่ควรอันไหนถูกต้องไม่ถูกต้อง อันไหนเป็นธรรมไม่เป็นธรรมเหมาะสมไม่เหมาะสม เราก็ต้องรู้ ต้องวางตัวให้ถูก ถ้าเราวางตัวไม่ถูกก็เป็นที่รังเกียจเป็นที่ดูถูก เป็นที่ไม่ยอมรับของลูกของหลาน ของผู้ที่ด้อยกว่าน้อยกว่า ทำให้เขาดูถูกเหยียดหยาม ศักดิ์ศรีของเราทั้งที่เราเป็นผู้สูงอายุเราก็ต้องวางตัวอีก ให้เป็นที่เคารพ ของลูกของหลาน ของวงศาคณาญาติ เนี่ย ถ้ารู้จัก มองตัววางตัว มันก็ดีนะ ถ้าไม่รู้จักการวางตัวเนี่ย เป็นที่ดูถูกของลูกหลานพอผลในสุดลูก หลานที่อยู่ใกล้ชิดลูกๆที่อยู่ใกล้ชิดก็อายเขาอายบ้านอายเมืองเพราะพ่อแม่ตัวเองทำตน ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้อง ไม่ถูกกาลเทศะ อันนี้ก็คือผู้สูงอายุก็ฟังฟังเอาไว้นะ แต่สำหรับพวกน้อยหนุ่มเด็ก หนุ่มสาวทั้งหลายจุดนี้ก็ให้ระมัดระวัง ปานการไปนสถานที่ใดอยู่นสถานที่ใดการขับรถขับเรือ ขี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์เล่นน้ำสงกรานต์ อันนี้ก็ต้องระวังอีกเหมือนกัน หลวงพ่อเนี่ยบอกแล้วกล่าวอีก ถ้าว่าลูกหลานเพลิดเพลินจนลืม เนื้อเลือเนื้อเนื้อลืมตัว ไม่ไม่รู้จักการ รักนวลสงวนตัว เพราะในสุดปัญหาที่เกิดขึ้นมา บางทีรถเฉี่ยวรถชนบ้างเพราะความสนุกของตนเอง บางทีขี่มอเตอร์ไซค์ไป ไปประสบอุบัติเหตุเพราะอะไรเพราะดื่มเพราะเมา เพราะสนุกขี่รถไวเกินไป เพราะในสุด เมื่อมันประสบอุบัติเหตุแล้วเนี่ยใครเป็นคนรับผิดชอบนะตัวเองนะลูกหลานนะ ลูกหลานทั้งหลายนะให้ฟังเอาไว้นะ ตัวเองนะเป็นผู้รับผิดชอบในชีวิตของตนเอง พ่อแม่ก็แก่เฒ่าชราแล้วท่านจะมารับผิดชอบในชีวิตของเราได้อย่างไร เมื่อท่านเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาแล้วเราต้องเป็นผู้ตรวจตราเป็นผู้ดูตัวของเรา การเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงถ้าไปหัวนอกพื้นตกถนนขาหักแขนหัก เป็นคนพิการ มันไม่ใช่พิการแต่ วันเดียวสองวัน มันวิการตลอดชีพวันวิการตลอดชีวิต อยู่กับพ่อแม่ใช่พ่อแม่เอ็นดูสงสารลูกทิ้งไม่ได้พอพ่อแม่ตายเท่านั้น มาอยู่กับพี่กับน้อง กับวงศาคณาญาติเขาดูถูกเยี่ยงกว่าหมาขี้เลื้อนอีกต่างหากในตระกูล เราอยากจะเป็นอย่างนั้นเหรอ สิ่งเหล่านี้ให้พวกเราคิดอนาคตไกลๆอย่าไปสนุกสนานในขณะที่เราเที่ยวเราเตร่เราเล่นสนุกสนาน ไม่ใช่ว่าเราสนุกสนานนะอนาคตมันไม่ได้คิดถึงนะ แต่เพื่อคิดถึงอนาคตถ้ามัน สุดวิสัย ถ้าสุดวิสัยอีกอย่างหนึ่ง ถ้าไม่สุดวิสัยตัวเองเป็นเป็นคุบผู้คึกผู้ขนอง ขาดความรอบคอบอันนั้นน่าตำหนิ พอเสียคู่เสียคนเสียองค์คะมาแล้วเสียแข้งเสียขา ขาโดด ขาขาดขาด้วน หัวนอกพื้นเอออะไรเป็นคนพิกงพิการ สังคมเขาไม่ต้องการไปทำงานที่ไหนก็ไม่ได้แต่กินอยู่ใช้อยู่กินอยู่ แล้วก็เกาะกินกับพี่น้อง กับพี่พี่น้องๆเพราะพ่อแม่ก็ตายไปแล้ว พวกเราคิดไปคิดให้มันไกล ชีวิตของเรา ถ้าเราไม่รักในชีวิตของเรา เอ่อไม่ รักนวลสงวนตัวในชีวิตของเราจะให้คนอื่นรัก มันไม่ถูกต้องนะ เพราะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละทั้งหลายทั้งปวงตลอดถึงพระ เณรของหลวงพ่อก็เหมือนกัน ให้อยู่ในกรอบพระหลักพระธรรมวินัย ให้รัก ศักดิ์ศรีให้รักอยู่ในเป็นศากยบุตร เป็นบุตรที่ดีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นบุตรที่ดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นพระที่ดีกิมีมีมารยาท มีหิริโอตตัปปะ เป็นศากยบุตร อย่าไปทำตนไม่ดี ถ้าเมื่อทำตนไม่ดีทำตัวไม่ดีนิสัยไม่ดีนั่นแหละเสียหาย มันไม่ใช่เสียหายแต่ พระกอพระขอเท่านั้นนะมันเสียหายทั้งตระกูล ใครใครมาเห็นก็ไม่เคารพนับถือเลื่อมใส เพราะอะไรเพราะว่าพระทำตนไม่ดีถ้าหากว่าพระของเรา อยู่ในศีลาจารวัตรมีกิริยามารยาท ไปจะพูดจาพาทีก็มีสัมมาคารวะ จะพูดกับใครก็ตามต้องวางตัวให้ถูกต้องอันนี้เราเป็นพระ เราอยู่ในอยู่ในยูนิฟอร์มนี้อยู่เป็นพระ การที่จะพูดจาพาทีกับโยม จับกับใครก็ตามต้องวางตัว ต้องวางตัวให้ถูกต้องเหมาะสมแต่ไม่ไม่ใช่ ยิ่ง เจ้อหยิ่งจองหองไม่ใช่ ปฏิบัติให้ถูกตามสมณะสาสารูป กิจที่ควรจะประพฤติปฏิบัติ อันนี้ก็คือหน้าที่ของพระแต่ถ้าพระออกนอกลู่นอกทางโตโตเตเต จะไปที่ไหนพุกพ่านวุ่นวายกับสู้คนสังคม แล้วจะให้เขานับถือเลื่อมใสได้ยังไง ก็เหมือนเหมือนกับฆราวาสเนี่ยเขาจะยกมือไหว้ได้อย่างไร แล้วจะทำบุญทำทานมีศรัทธาได้อย่างไร สิ่งเหล่านั้นแหละให้พวกเราท่านทั้งหลายคิดนะเราเป็นพระนะ เราต้องอยู่อีกมุมหนึ่ง อยู่ในศักดิ์ศรีของพระอีกส่วนหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเราจะไปทำแบบฆราวาสไม่ได้ อันนี้ก็คือพระนะ สำหรับฆราวาสญาติโยมอีกเหมือนกันนะก็อยู่ใน ฆราวาสญาติโยมอย่างที่หลวงพ่อได้พูดถ้าผู้สูงอายุก็ให้ตรวจตราดูตนเอง ไปกินเหล้าเมายา แสดงออกต่อชุมชนสังคมวัฒนธรรมแต่วัฒนธรรมมันมีหลายวัฒนธรรมนะ เราจะเอาวัฒนธรรมอย่างเลวหรือวัฒนธรรมอย่างดี เราควรจะเลือกวัฒนธรรมอย่างดีดีกว่านะ เรียบร้อยไปวัดแล้วก็เป็นที่ยอมรับ ของลูกของหลาน อันนั้นคือวัฒนธรรมที่ดี มีคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมที่ดี พูดจาพาทีก็เป็นที่ยอมรับของลูกหลาน แนะนำบอกกล่าวลูกหลานด้วยศีลด้วยธรรม ลูกหลานได้ยินแล้วก็สบายอกสบายใจที่มากราบ มากราบพ่อกราบแม่ก็กราบด้วยความสบายใจ ไม่ใช่ว่าพ่อแม่กินเหล้าหัวลาน้ำ พูดอะไรก็ไม่รู้ ลูกๆจะไปกราบได้ยังไงเพราะตัวตัวเองทำตนไม่ถูก ผลที่สุดก็หาว่าลูกหลาน ไม่เคารพยำเกรงตัวเองไม่เคารพตัวเองมันจะไปเคารพได้ยังไงเพราะตัวเองทำตนไม่ถูกวางตัวไม่ถูก สิ่งเหล่านี้แหละทั้งหลายทั้งปวงอันนี้แหละคือการเป็นอยู่ การเป็นอยู่ฝ่ายพระสงฆ์ทั้งฝ่ายฆราวาสและญาติโยมทุกหมู่เหล่านั้น ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล ก็สงกรานต์เนี่ยหลวงพ่อก็พยายามเน้นหนัก เกี่ยวกับ ดูแลพ่อแม่เพราะลูกหลานทั้งหลายไปทำการทำงาน ในต่างถิ่นต่างแดน จากนั้นก็ได้เวลาก็กลับมาบ้าน การกลับมาบ้าน แต่ละคนนะนะ ควรจะมีอะไร พ่อแม่ของเราอยู่บ้านเป็นยังไงที่เลี้ยงดูเรามา เราควรจะมีอะไรติดไม้ติดมือมีเงิน ใส่มือของท่านพันสองสามพันบาทสี่ห้าพันบาทหรือหมื่นบาท ให้พ่อแม่ได้ใช้ เพราะว่าท่านเลี้ยงดูเรามาแล้วท่านจะพึ่งพาอาศัยใคร ถ้าไม่พึ่งพาอาศัยบุตรธิดา ไม่พึ่งพาอาศัยลูกหลานบุตรหญิงบุตรบุตรชายของตนเอง ในเมื่อเรากลับมาบ้านเออเอ้าให้พ่อให้แม่ซื้อ ซื้อเสื้อผ้านุ่งห่มอะไรให้ ยาแก้โรคภัยไข้เจ็บหรือว่าสิ่งไหนที่ พ่อแม่เคยใช้แต่ก็จะให้หรูหราโออาเกินฐานะของตนเอง ให้เหมาะสม อันนี้เราก็ต้องคิดอีกเหมือนกัน จากนั้นก็เอาจตุปัจจัยมอบให้ท่าน นี่แหละคือหน้าที่บุตรธิดามานานทีปีหนเราก็ควรจะคิดอีกเหมือนกัน แต่ไม่ใช่คิดมาแต่ บ้านพ่อตาแม่ยายนะ ไปทั้งพ่อปู่แม่ย่าก็เหมือนกัน ให้ถือเสมือนกัน ทั้งพ่อ ทั้งพ่อสามีทั้งพ่อภรรยาให้พวกเราครอบครัวนั้นให้ถือเสมอกัน ไม่มีใครย่อหย่อนกว่ากัน เราไปก็ให้เคารพความเคารพทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพ่อตาแม่ยายทั้งพ่อปู่แม่ย่า เรามีอะไรก็ให้ แบ่งสรรปันส่วน ดูแลท่าน ปวารณาท่าน เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้บอก นี่แหละอันนี้คือหน้าที่บุตรธิดาที่ดีนะ เพิ่งจะไปทำการทำงานก็ไม่เคย ลดละไม่เคยลืมพ่อบุญคุณของพ่อของแม่ ถ้าบางคนพ่อไปแล้วก็นะเหมือนกับ ปล่อยปลาไหลลงไปในขี้โคลนขี้ตมนะหายเงียบไปเลย เออ ไม่โผล่เข้ามาเลยพอโผล่เข้ามาหัว ตาปือขึ้นมามาขอเงินจากพ่อแม่อีกต่างหากทั้งที่พ่อแม่อยู่ในบ้านกันนะ อยู่ในบ้านก็มีอะไรขายมะม่วง ขายข้าวหลามขายไก่ ขายไข่ไก่ ตัวเองไปหาทำการทำงานกลับมามาขอเงินจากพ่อจากแม่ มันไม่ถูกนะลูกหลานนะใครเป็นอย่างนั้นไปว่า ลูกที่เลี้ยงไม่รู้จักโต พ่อแม่เลี้ยงไม่รู้จักโต ไม่รู้จักเอาตัวรอด แล้วจะมาเผลอๆจะมาตำหนิพ่อแม่อีก ข้าพเจ้าเกิดมา มาจน ทำไมพ่อแม่จึงไม่มีเกิดมารวย ก็ พ่อแม่ก็จนอยู่แล้วเกิดมา ทำไมรู้จักว่าข้าจนอยู่แล้วทำไมมาเสือกมาเกิดกับข้าทำไม เนี่ยบางคนพ่อแม่ พ่อแม่บางคนลูกเขาด่านะ หมอพ่อแม่ไม่แต่น้ำตาเอาน้ำน้ำตาเช็ดหัวเข่านะร้องไห้ว่าลูกดูถูกว่าตัวเองเกิดมาทุกข์ กูถ้ากูอย่างเนี้ย กูเกิดมาทำไมไม่ เกิดมาแล้วทำไมไม่เลี้ยงให้สมบูรณ์กับเหมือนกับคนอื่นเขา ทำไมไม่หาเงินหาทองมาให้เหมือนคนอื่นเขาเกิดมาทุกข์มาจนจะทำให้กูเกิดทำไมวะ ลูกบางคนว่าอย่างนั้นนะหลวงพ่อก็เคยได้ยินนะ ถ้าเป็นลูกหลวงพ่อหน่อย มึงจะมาเสือกมาเกิดทำกูทำไมกูมึงสูรู้อยู่แล้ว สูก็รู้อยู่ว่ากูมันจน เออมึงมันหน้าโง่เลยมึงทำมาเกิดกูทำไมมึงเสือกมาเกิดทำกูทำไมมึงทำไมไม่เสือกไปเกิดผู้อื่น ไปหนี ถ้าหลวงพ่อจะเป็นอย่างนั้นนะลูกหลานนะ เออ พอลูกมันจะไปหาด่าพ่อแม่ได้ยังไงพ่อแม่เลี้ยงดูเรามาแล้ว ได้ขาสองแขนสองสมองหนึ่งแล้วเราก็ต้องกระโดดไปในทิศทั้งสี่ ไปณสถานที่ใดก็ได้เห็นไหมเศรษฐีที่เขารวยๆนะ หลวงพ่อฟังฟังดูแล้วเศรษฐีแสนล้านแสนแสนล้าน ทำไมขายก๋วยเตี๋ยวขายกาแฟฮะ นี่แหละ พ่อขายกาแฟเขาเขาก็รู้จักเก็บหอมรอมริบ รู้จัก <coughs> บริหารจัดการกับตนเอง พอในสุดเขาก็รวยขึ้นรวยขึ้นขึ้นเป็นมหาเศรษฐีได้เพราะอะไร เขามีอะไรเขาก็มีขาสองแขนสองสมองหนึ่งเหมือนกับเรา แต่เรามันโง่ซะอย่างเพราะมันไม่มีปัญญาขี้เกียจอีกต่างหาก ถ้าคนขี้เกียจหาทรัพย์ไม่ได้ถ้าคนโง่ละหาทรัพย์ไม่ได้ ถ้าคน ขยันยอมหาทรัพย์ได้คนมีปัญญายอมหาทรัพย์ได้ เนี่ยเรามีปัญญาหรือเปล่าหรือเราโง่ แต่โดยมากไม่ไม่มันจะไม่ชอบมองตนเองนะมันชอบมองแต่คนอื่น เออมองแต่มองแต่พ่อแต่แม่ญาติพี่น้องเออไม่แบ่งมรดกให้กับเรา แต่ตัวเองเนี่ยโง่ตัวเองเนี่ย ขี้เกียจนะ เออเอาเงินไปเท่าไหร่ถลุงหมดใช้หมด เออมันจะรวยได้ยังไงนะพวกคนที่จะรวยเนี่ยต้อง รู้จักเก็บให้รู้จักหาให้รู้จักใช้ เก็บให้รู้จักหาหาเสร็จแล้วให้รู้จักเก็บ แล้วก็ให้รู้จักใช้ ใช้พอประมาณนี่แหละ ถ้าคนอยู่ในกรอบ ในศีลธรรมจริยธรรมอย่างนี้นะ หลวงพ่อว่าอยู่นสถานที่ใดไม่อดไม่อยากนะลูกหลาน พอพื้นแผ่นดินไทยเนี่ย สมอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์ในพื้นแผ่นดินไทยมีมาก ไม่รู้จักจบจากสิ้นคนเก่าแก่เขาก็หาเขาก็รวยไปแล้วตายไปแล้ว แต่พวกเราลูกหลานเกิดมาก็พยายามหาอีก เออถ้าคนขยันหาทรัพย์ได้ทั้งนั้น เออไม่อดไม่อยาก แต่หากว่าคนขี้เกียจแล้วก็ <coughs> ทั้งโง่อีกต่างหาก หาไม่เลี้ยงหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปที่ไหนไม่คุ้มหรอก เดี๋ยวก็เดินงกงงานงานมาก็มาหาพ่อหาแม่ ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนวุ่นวายอีกต่างหากทั้งที่เลี้ยงใหญ่แล้วน่าจะเอาตัวรอดได้ เลี้ยงลูกไม่รู้จักโตนะ สิ่งเหล่านี้ให้พวกเราทุกๆท่านนะ อย่าไปมองคนอื่นให้มองตัวเองมองเจ้าของ ถ้ามองเจ้าของมองตัวเองแล้วจะเห็นเห็นจุดบกพร่องนะ และก็ปรับปรุงแก้ไขในจุดบกพร่องนั้น แล้วก็ดำเนินชีวิตไปในทางให้ไปในทางที่ถูกต้องนะมีแต่ความเจริญนะ จากนั้นก่อนเนี่ยการเป็นอยู่ก็ สบายจากนั้นก็มองศีลธรรมต่อไปอีก ใน มองศีลธรรมคือซอดข้ามภพข้ามชาติไปอีก ศึกษาทีนี้ศึกษาในหลักธรรมคำสอน <coughs> ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพระพุทธศาสนาท่านสอนว่ายังไงท่านบอกว่าตายแล้วไม่สูญนะตายแล้วเกิดอีก นรกสวรรค์มีจริงทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องศึกษาทีนี้พอศึกษาแล้วก็นำมาปฏิบัติ ในเมื่อปฏิบัติแล้วนะ ทั้งได้ทั้งวัตถุภายนอกทั้งสมบัติภายนอกเราก็ได้ สมบัติภายใน เรื่องศีลสมาธิปัญญา เอาคุณธรรมศีลธรรมเข้าสู่จิตใจเราก็ได้ เราได้ทั้งสองอย่างนี่แหละ อยู่ณสถานที่ใดเป็นสุขนะทีนี้เพราะได้ทั้ง เอ่อ โลกียโลกิยทรัพย์โลกุตตรทรัพย์ในจิตใจของพวกเราอันนี้คือฆราวาสแต่สำหรับพระ เข้ามาบวชในพุทธศาสนา เรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอยู่แล้ว เราจะเข้ามารักษาศีล เราไม่ต้องพูดถึงด้านวัตถุหรอก อามิสทานทั้งหลายแหละเห็นไหม ถ้าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ไม่กลัวอดนะพระเณรลูกหลานนะ หลวงพ่อไปสวนแสนธรรมเมื่อวานก็โอ้โหล้นหลาม ไปที่ไหนไปว่าอาหาร เหลืออยู่เหลือฉัน มากมายทีเดียวคือเขาก็อยากจะได้บุญผู้มีศรัทธาข้อสำคัญเราให้เป็นพระที่ดี อยู่ในกรอบของศีลธรรม อยู่ในหลักธรรมคำสอนของพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในกฎระเบียบ หลักพระธรรมวินัยเท่านั้นแหละ ให้เป็นผู้มีศีลศีลาจารวัตรที่ดีเท่านั้นไม่ต้องไม่ต้องกลัวอด พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้อดอยาก พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว นี่แหละทางว่าพวกเรา มอบกายถวายชีวิตต่อ คุณงามความดีต่อพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ต่อแนวทางพ่อแม่ครูบาอาจารย์พาดำเนินมาอย่างไร ข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิต ชื่อตรงซื่อสัตย์ ต่อคุณงามความดีนั้น นี่แหละ เออเราจะสุขกายสบายใจมีแต่ความ ร่มเย็นเป็นสุขทั้ง ทั้งภายนอกทั้งภายในไปอยู่ที่ไหนก็ไม่เดือดร้อน ใครจะเป็นยังไงก็เอาเป็นยังไงโลกอันนี้มันเป็นอยู่อย่างนี้ โลกอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดแก่เจ็บตาย ใครจะมั่งมีสีสุขขนาดไหนก็เถอะ เราเกิดมาพบนี้ชาตินี้เราได้เพียงแค่นี้ก็พอละ แต่ข้าพเจ้าจะมุ่งมั่นในศีลในธรรม มุ่งมั่นในศีลในธรรมแต่โลกโลกวัตถุไม่ให้เดือดร้อนจนเกินไปแต่เราก็มันขยัน ไม่ใช่เราขี้เกียจนะมันขยัน เก็บหอมรอมริบ แล้วก็พร้อมกันก็ ศีลธรรมในจิตใจเนี่ยไม่ลดละ ไหว้พระสวดมนต์นั่งภาวนาเมื่อมีโอกาส นะถ้าเราทำได้อย่างนี้นะลูกหลานนะ สุขกายสบายใจไป นานเท่านานเดียวที่ไปวางทั่ววางตัวที่ถูกต้องนะ ถ้าหากว่า หลวงพ่อพูดตั้งแต่เบื้อง แรกเบื้องต้น การวางตัวของพวกเรา เราจะวางตัวอย่างไร จึงจะถูกต้องจึงจะเป็นธรรม เนี่ยหลวงพ่อ บอกแนวหลายวิธีการที่หลวงพ่อได้พูดมาทั้งหมดให้ลูกหลาน ฟังฟังและสังเกตดูนะ ทอนย้อนดูด้วยหลวงพ่อพูดตั้งแต่ สมัยเป็น เป็นชาวบ้านเป็น วางตัวยังไงเป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่เป็น ปู่ย่าตายาย เป็นลูกเป็นเต้าเป็นเด็กหนุ่มหญิงสาววางตัวอย่างไร เป็นพระเป็นเณรวางตัวอย่างไร ผลในสุดทุกคนวางตัวอย่างไร ให้มองข้ามซอดไปข้ามภพข้ามชาติเกิดแล้วตายเกิดแล้วไม่ ตายแล้วไม่สูญตายแล้วเกิดอีกนรกสวรรค์มี เราควรจะปฏิบัติกับศีลธรรมอย่างไร นี่แหละมีหลายระดับนะ <coughs> รับพรในตรงนี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกาปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชาตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารโสยธามณิโชติระโสยธาสัพพิติโย สันตุสาปารโก วินัสตุมาเต ภาวัตวันตราย สุขีทีขายุโก ภาวะอภิวาทนาสีเลสานิ จังวุธา ปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุวัฏกาธนาวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกาภลวัฏ กา วันนาวัฏ กาสุขวัฏ กาโห ตุสัพพทาทุกขโรคพยา เว ลาโส กา สัตตุจุปัฏฐาวา อเน กา อันตรายาปิวินัสสันตุจเตสัสสะสยสิทธิทานัง โสติภาคยังสุขังพลังสิริอายุชวัน โนจะโพ คังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นะสทาสุทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรม นุภาเวนัสทาสุทิภาวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทาสุทิ ภาวันตุเต